สวัสดีค่ะ ชาวโคกทั้งโลกออนไลน์ วันนี้เรามาพบกันในเรื่องทมทมหรือเรื่องที่มันค่อนข้างจะดราม่าและเป็นเรื่องใหญ่ในไทยขณะนี้ตั้งแต่เรื่องกรณีโปลิสเทโรร่วมทุนกับนักลงทุนเชื้อสายพระวงศ์ชาวเขมร จากนั้นก็มาถึงเรื่องที่เจ้าหญิงเขมร เจนนานโรดมไปแต่งชุดไทยออกสื่อดังในประเทศจีน แล้วตอนนี้ก็คือจริงๆแล้วเรื่องนี้ได้มาก่อนนะคะ แต่เผอิญว่าแอดโคกไม่ได้ทำเรื่องแนวนี้จนกระทั่งถูกกระตุ้นอย่างรุนแรง ด้วยเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ไทยเขมรกำลังเป็นดราม่ากันขณะนี้จึงจับมาคุยกันสักทีเกี่ยวกับเรื่องนางนาค ตำนานผีไทยที่กำลังจะถูก adapt หรือ copy โดยกัมพูชาและสร้างเป็นตำนานว่ามาจากสมัยยุคกลางของเมืองพระนครเลยทีเดียว คือต้องเล่าให้ฟังก่อนนะคะว่าเรื่องนางนาคของไทยเนี่ยเคยถูกคณะกายกรรมฟาตรงเขตพระตะบองของกัมพูชาเนี่ยนำไป adapt แสดงเป็นละครเวทีมาแล้ว แล้วก็ประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะเมื่อเปิดการแสดงต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เมืองเสียมเรียบนะคะ แต่ตอนนั้นก็ยังเป็นแค่เรื่องเล่าว่าเป็นเรื่องของชาวเขมรในเขตพระตะบอง กระทั่งบริษัท เอ็น ดี Production ของกัมพูชาได้ประกาศทุนสร้าง หนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐหรือราว สามสิบเจ็ด ล้านบาท สร้างภาพยนตร์ขนาดใหญ่เรื่องประวัติเสน่หานางนาคหรือประวัติรักนางเนียด ประวัติเสน่หาเนียงเนียดในชื่อเขมรนั่นเอง ไม่แน่ใจว่าเพราะความสำเร็จของนางนาคโดยคณะกายกรรมฟาหรือไม่ที่เมืองเสียมเรียบตอนนั้น การนำเอาเรื่องนางนาคของไทยจึงกลายเป็นวรรณกรรมของเขมรสมัยโบราณหรือสมัยเมืองนครวัดไปเลยทีเดียว โดยในวันที่มีการบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องนี้ที่เมืองพาลีหรือว่าเป็นเมืองที่ทำเป็นสตูดิโอของการถ่ายทำนั้น ฝ่ายที่เป็นผลิตกรหรือ production หรือที่ไทยเรียกว่าผู้จัดนั้นได้ประกาศถึงความเป็นมาของนางนาคนางเนียด ซึ่งเธอมีชีวิตวัยเด็กในสมัยเมืองพระนครเลยเชียวนะ ที่เป็นปฐมภาคของชีวิตนางนาคในตอนต้น จากนั้นก็เป็นตอนกลางซึ่งมีทำนองเจิงโรแมนติกรักกับชายหนุ่ม กระทั่งมีลูกแล้วก็กลายเป็นผีที่ต้องเลี้ยงลูกเหมือนนางนาคในตามตำนานของไทย คุ้นๆไหมคะ นางนาคฉบับเขมร เหมือนเอาเรื่องนางนาคกับพี่มากมารวมกัน กลายเป็นนางนาคหรือประวัติเสน่หาเนียงเนียดของเขมรที่มีโยงเข้าไปถึงสมัยเมืองพระนครหรือนครวัดนครธมเลยทีเดียว แล้วเล่นใหญ่มากคือมีการจ้างไปทาคนมาเป็นพระเอกแสดงนำร่วมกับเมเลียคอนสแตนตินซึ่งเป็นนักแสดงดาวรุ่งลูกครึ่ง เขมรฝรั่งเศส เรียกว่าเป็นนางนาคฉบับอินเตอร์ เพราะตัวแสดงจะต้องพูดกันเป็นภาษาอังกฤษ เริ่มจากนักแสดงซึ่งเอาไปทาคนตัวพ่อของวงการดาราเอเชียที่ผู้คนคลั่งไคล้มาเป็นพระเอกนำ แล้วตัวนักแสดงดาวรุ่งซึ่งเป็นลูกครึ่งฝรั่งเศสที่ทางฝรั่งเศสเองก็หนุนนำ ดารานักแสดงคนนี้อยู่ เรียกว่า ไปไกลมากตั้งใจว่าจะโกอินเตอร์ขายในเอเชียและยุโรป ซึ่งทางภาครัฐของกัมพูชาโดยกระทรวงวัฒนธรรมก็หนุนนำอย่างเต็มที่ ฝ่ายผู้กำกับก็ถึงกับเล่าเลยว่ามี reference หรือมีหลักฐานต่างๆเกี่ยวกับการเป็นมาของนางนาคหรือนางเนียดเนี่ย ที่ แอบอ้างได้ว่า มีความเป็นมาเกี่ยวข้องกับสมัยยุคกลางเมืองพระนครเลยทีเดียว โดยเฉพาะชุดที่เธอสวมใส่และห่มสบายนั้น รวมทั้งรัดเกล้าที่บนหัว กล่าวว่านี่คือ reference ที่ได้มาในสมัยเมืองพระนครเลยล่ะ โคกทะลุคิดว่ารอบนี้ถึงคราวที่ฝ่ายเอกชนของไทยจะต้องทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับลิขสิทธิ์ของเนื้อหาที่เป็นทรัพย์สินทางปัญญาของไทยบ้างแล้วนะ เพราะว่านี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดา แต่มันเป็นการขโมย ทรัพย์สินทางปัญญาเพื่อนำไปผลิตใหม่และสร้างเป็นมูลค่าทางการค้าพาณิชย์ อีกทั้งจำหน่ายทรัพย์สินทางปัญญาอันคาบเกี่ยวกับ ทรัพย์สินของไทยนี้ไปทั่วโลกในนามของกัมพูชา ก่อนหน้านี้ นอกจากคณะกายกรรมฟาที่นำเรื่องนางนาคและใช้ชื่อว่านางนาคไปแสดง ในโรงละครของตนแล้วเนี่ย ในปีนี้เองในปี สองห้าหกหก หรือ สองพัน ยี่สิบสาม ทางกัมพูชาโดยศาสตราฟิล์ม ซึ่งเป็นผลิตกรรม Production House ผลิต ซีรีส์และละคร ออกฉายในช่องดังๆของกัมพูชาอย่างทีวีบายอน รวมทั้งในแอปพลิเคชันของศาสตราฟิล์มเอง ก็คือ ละครซีรีส์เกี่ยวกับนางนาคในชื่อ แม่กลาเพลิง แม่กลาเพลิงก็คือผู้หญิงที่ทำการอยู่ไฟแม่กลาเพลิง ก็เป็นเรื่องราวตรงๆเลยเกี่ยวกับนางนาคเช่นกัน และเพิ่งออกอากาศสร้างเรตติ้งการติดตามเข้าชมอย่างมากเช่นกัน คือมันจะถูกประจังก็นอกจากจะแสดงในทีวีจบไปแล้วเนี่ยมันยังดำรงอยู่อยู่ในแอปพลิเคชัน แล้วก็มีคนทั่วโลกเลยสามารถจะเข้าไปชมซ้ำๆกันเช่นกัน ขณะที่เข้าใจไหมคะว่าอย่างพี่มากพระโขนงและก็นางนาคซึ่งผลิตมาเป็นเวอร์ชั่นแรกๆของไทยนั้น มันถูกแขวนในฐานะภาพยนตร์ที่ไม่ได้ถูกนำมาแขวนหรือสร้างมาเป็นแอปพลิเคชันให้เข้าไปดูใน Netflix หรืออะไรได้อีก เรื่องเหล่านี้มันก็กลายเป็นว่า ไทยกลายเป็น out of trend หรือ out of date ไปนะคะ ขณะที่กัมพูชากลายเป็นผู้ผลิตใหม่และกลายเป็น ปักธงให้ตัวเองว่านี่คือเป็นส่วนหนึ่งที่เขาสร้างขึ้นมาจริงๆ ที่น่าตกใจกว่านั้นคือในภาพยนตร์เรื่องประวัติรักนางนาคหรือเสน่หานางเนียดในฉบับเขมรเนี่ยจะเป็นการ ที่ ถูกรื้อฟื้นว่าเป็นเรื่องราวในสมัยเมืองพระนคร มี reference ของการถือกำเนิดขึ้นมาของนางเนียดอย่างไรบ้าง นี่เป็นเรื่องที่น่าปวดหัวและชูกบาลมากสำหรับประเทศไทยนะคะ เราอยากให้ทางภาครัฐและภาคเอกชนเนี่ยมีมุมมองที่จะ ป้องทรัพย์สินทางปัญญาของตัวเองอย่างจริงจัง โดยเฉพาะประเด็นที่ สามารถพิสูจน์ได้ว่านี่คือต้นกำเนิด ของไทยและมีการสร้างเป็นทรัพย์สินทางปัญญาของไทยอยู่ก่อนแล้ว เขมรจะนำไปทำผลิตซ้ำหรือบิดเบือนเนื้อหาไม่ได้ โดยเฉพาะมีความน่าสงสัยว่าทำไมองค์กรภาครัฐของทางกัมพูชาจึงให้การสนับสนุนและก่อให้เกิดการกระทำเยี่ยงนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า กัมพูชาจะต้องเรียนรู้ลิขสิทธิ์ทางปัญญาของประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งบทเรียนครั้งหนึ่งที่กัมพูชาเคยเจอมาเมื่อหลายปีที่ผ่านมาก็คือมีบอยแบนด์ของกัมพูชาเนี่ยไปก๊อปปี้หรือ cover เพลงและท่าเต้นทั้งหมดของบอยแบนด์เกาหลี จากนั้นไม่นานเนี่ยทางเกาหลีก็ฟ้องร้องเรียกค่าปรับเป็นจำนวนเงินมหาศาลจากการลอกเลียนแบบและชนะคดีด้วย โดยไม่ว่าทางกัมพูชาเนี่ยจะพยายามร้องขออย่างไรก็ตาม ซึ่งนั่นเป็นบทเรียนที่ทำให้วงการบันเทิงกัมพูชาตั้งแต่นั้นมาเนี่ยวงการบันเทิงกัมพูชา ก็ไม่กล้าไปขโมยงานเคป๊อปทั้งภาพยนตร์และดนตรีอีกเลย นี่นี่เป็นตัวอย่างให้เป็นกรณีศึกษานะคะ ว่ามันอาจจะต้องถึงเวลาแล้วหรือยังสำหรับวงการบันเทิงไทยที่จำเป็นจะต้องปกป้องลิขสิทธิ์ ในการถูกละเมิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าจากกัมพูชา ในประเด็นต่างๆ และนี่คือสาระข่าวจากเราโคกทะโลกออนไลน์ ถ้าท่านชอบโปรดกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ